เฮ้ย คนไทยคนแรกในพรีเมียร์ลีก สวัสดีทุกคนครับแชมป์โชว์กับผมแชมป์พีรพลนะครับนี่คือคำตอบครับสำหรับคนที่ชอบถามว่าไอ้พี่แชมป์ เชียร์ทีมอะไร นี่ครับ แต่วันนี้ครับคุณผู้ชมครับเจอกับผมก็ช็อตเด็ดกีฬาประจำสัปดาห์เรื่องที่น่าสนใจตอนนี้มันมีอะไร จัดไป และนี่คือเหตุผลว่าทำไมการพนันจะทำคุณพังสิงห์เชลส์ฟอร์มโคตรแรงครับกำลังจะบี้ขึ้นที่2เปิดถิ่นเจออันดับ2เหมือนกันแต่เป็นที่2จากท้ายตารางอันดับ19 เวสต์บรอม 99.36% เชื่อว่าเชลซีจะชนะชัวร์มีล้านลงล้านมีบ้านเอาบ้านไปขายเอาเงินมาเล่น ไอ้ชัวร์นี่แหละครับชิบหายมาหลายรายแล้วแค่26นาทีสิงห์บลูนำก่อนด้วย 1-0 ฮะแต่2นาทีต่อมากองหลังตัวเก่าเชลซีโดนไล่ออกครับไม่ต้องเกาหัวสงสัยก็ไปหงายปุ่มแบบนี้เตียโกซิลวาฮะกองหลังตำนานบราซิลเขาควรจะรู้ดีกว่านี้คือทำไปได้ยังไงแค่24นาทีโดนใบเหลืองไป2ใบอ่ะ เจ้าบ้านนี่รวนเลยครับแล้วก็ในช่วงทดเจ็บครึ่งแรกนี่นำอยู่นะฮะเล่นในบ้านนะครับโดน2ลูกครับตึง ตึง โอ้โหซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย10นัดล่าสุดของสิงห์เชลส์เนี่ยในลีกนี่เสียแค่2ลูกครับแต่นี่โดน2ลูกใน2นาที และใครเป็นคนยิงรู้ไหม ทีมที่ยิงเนี่ย5นัดหลังสุดยิงได้ลูกเดียวแต่เกมนี้ซัดไปแล้ว2 3 4 5 ทีมอันดับ19บุกยำเชลซีครับเชลซี14นัดล่าสุดไม่แพ้ใครแพ้ทีเละเทะแพ้2-5ก็อยู่ที่4ต่อไปครับความมั่นใจจะเป็นประเด็นสำคัญนะครับดูกองหน้าเยอรมันทีโมเวอร์เนอร์ ของเชลซีครับหลังๆนี่พลาดกระจายครับโค้ชเชลซีก็บอกเวอร์เนอร์นี่เครียดครับหลังๆนี่พลาดง่ายๆหลายครั้ง มาบอกกับโค้ชว่าหลังจากที่เราซ้อมเสร็จเขาอยากจะซ้อมยิงประตูคนเดียวแต่โค้ชบอกไม่ต้องนะอย่าเป็นห่วงเดี๋ยวฟอร์มจะกลับมายิงประตูเหมือนกับจีบสาวถ้าจีบหญิงชวนชีไปทานข้าวแล้วเขาไม่ไปหยุดบุกถอยออกมาอย่าไปฝืนธรรมชาติถ้าเราดีจริงสักวันเธอจะกลับมา คิดไงวะเนี่ย ลิเวอร์พูลครับมีอนาคตเพราะน้องชายคริสเตียโนโรนัลโด นกแดงแชมป์เก่าครับบุกเยือนปืนสงกรานต์อาร์เซนอลครึ่งแรก 0-0 นาทีที่ 61 ครับ เปลี่ยนเอาเดียโกโชตากองหน้าโปรตุเกสลงมาแค่2นาทีโขกตุ้ม 1-0 4 นาทีต่อมาซาร่าลากล่อตาข่ายเป็น 2-0 และก่อนจบเกม 9 นาทีโชตาเบิ้ลครับโอ้โห30 นาทีเฮียโจจัดไป2ฮะ ลิเวอร์พูลบุกมาชนะอาเซ 3-0 ผันร้ายลืมมันซาตอนนี้ชนะ3นัดรวดนะครับส่วนโชต้า 22 นัดซัดไป 12 ลูกครับยิงเยอะที่สุดในทีมอันดับ 2 นะฮะเป็นรองแค่ซาร่าคนเดียว ก็ เรื่องนี้น่าสนใจครับหลายคนบอกฤดูกาลหน้าเนี่ย3กองหน้ามาเน่เฟอร์มิโนซาร่าอาจจะต้องมีสักคนที่ไปแต่ต้องดูบาร์เซโลนาเป็นตัวอย่างนะฮะจำได้ไหมครับช่วง MSN เมสซี่ซัวเรสเนมาที่ร้อนแรงเหมือนกับมาเน่เฟอร์มิโนซาร่าเนี่ยนะฮะแต่ล่าสุดฤดูกาลนี้บาร์ซ่าดันโละซัวเรสทิ้งโดยให้สาเหตุว่าแก่เกินไปแล้วเป็นไงฮะดูตัวเลขตัวเลขไม่เคยโกหกใครซัวเรสย้ายไปแอตเลติโกมาดริดนะครับ แล้วยิงในลีกเนี่ย ยิงไป 19 ลูกจาก 25 นัดครับส่วนกองหน้าที่บาร์ซ่าทุ่มเงินมหาศาลกะให้มาแทนกรีซมัน 26 นัดซัดไป just 8 นะฮะ ก็ดูแล้วกันครับซัวเรสแก่กว่า แต่ลงน้อยกว่ายิงประตูมากกว่าค่าตัวตอนที่ขายทิ้งนี่ก็ถูกกว่ากรีซมันเกือบ 20 เท่าครับแล้วเป็นยังไงล่ะฮะคุณขายซัวเรสทิ้งไปซัวเรสพาแอตเลติโกมาดริดเป็นที่ 1 ในลีกคุณซื้อคนที่หนุ่มกว่าแพงกว่าเกือบ 20 เท่ามาตัวเองดันอยู่แค่ที่ 3 นี่แหละครับคุณผู้ชมครับต้องคิดดีๆนะฮะแต่ต่อให้จะมีใครย้ายออกไปเนี่ยอย่างน้อยก็ยังมีโชต้าแล้วก็มินามิโนะก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรมากมายนะครับ และช็อตเด็ดสุดท้ายครับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 3 เปิดบ้านเจอแชมป์ปีนี้แมนซิ แข่งกัน 1 วันก่อนวันเกิดอดีตประธานวิชัยศรีวัฒนประภานะฮะ ก่อนเกมนี่นักเตะก็มากันที่สวนอนุสรณ์ เรียกเป็น Memorial Garden นะครับ VS ผมนี่อยากไปมากเลยนะฮะแล้วคุณวิชัยก็คงจะมองลงมาจากท้องฟ้าอย่างมีความสุขนะฮะเคยพาทีมคว้าแชมป์ลีกมาแล้วแล้ววันนี้ครับมีนักเตะชื่อไทยคนแรกอยู่ในทีมเบอร์ 64 ครับชนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวร นะฮะธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวร ชื่อเล่นนี่เรียกเขาเฉพาะในไทยก็พอนะฮะเพราะว่าชื่อกันครับ กันนี่อย่างที่ผมเคยเล่าไปเนี่ยนะฮะภาษาอังกฤษมันแปลว่าปืน นะครับถ้าไปเรียกกันที่เมืองนอกน้องอาจจะเสี่ยงอันตรายได้เพราะผมมีรุ่นน้องชื่อกันเหมือนกันครับเกิดเดือน 9 กันยายน และที่สนามบินเนี่ยแม่เขาเรียกกันกันกัน ตำรวจในสนามบินนี่ควักปืนออกมานะฮะเพราะนึกว่าน้องเนี่ยพกปืนอยู่ ธนวัฒน์นี่เป็นคนเฟรนช์เชื้อสายไทยนะครับโตที่ยุโรปตั้งแต่เด็กเล่นให้กับทีมท้องถิ่นของสวิส7 ปีครับพออายุ 13 ก็ไปเล่นให้ทีมเด็กของทีมน้องซี่ในฝรั่งเศสติดทีมชาติฝรั่งเศสชุดเล็กไป 9 นัดนะครับแล้วก็เพิ่งย้ายมาเลสเตอร์เมื่อประมาณ 6 เดือนที่แล้ว ก็เป็นสัญญาณที่ดีครับ ซึ่งในเกมเนี่ยเราก็ต้านพีรพลของปีนี้ได้เกือบชั่วโมงฮะโดนแบ็กซ้ายเขาหลอกซ้ายซัดขวา และก่อนจบเกม 17 นาทีก็ต้องยอมรับนะครับว่าแม้เราอยากจะแช่งให้แมนซีแพ้แค่ไหนแต่การเดินเกมการสร้างสรรค์การเชื่อมโอ้โหมันน่าชื่นชมจริงๆครับแมนซีบุกมาชนะเรา 2-0 นะครับก็ทิ้งที่2แมนยูไปเนี่ยเกือบจะ 20 แต้มแล้วเนี่ยส่วนเลสเตอร์ก็ยังอยู่ที่ 3 นะฮะ พี่น้องครับ วันที่ 4 เดือน 4 2564 ถ้าคุณวิชัยยังมีชีวิตอยู่ ก็จะอายุ 63 สุขสันต์วันเกิดครับ